สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ เราอยู่กับ แม่นางไอรีนอเวคครับอืม อืม เป็นการอัปเดตที่แบบถือว่าใช้ได้นะฮะ เอาละนะฮะมาพูดถึง Passive Skill กันเลยดีกว่านะฮะซึ่งทุกคนน่าจะรู้กันแล้วนะฮะเพราะว่าในเพจของ Seven Knights for Kakao นะฮะ Thailand นั้นมีแปลไว้แล้วนะครับ แปลโดยใครสักคนหนึ่งนี่แหละจำไม่ได้แล้วนะฮะเออแล้วก็จะไปเปิดสมุดทำไมวะเออในเมื่อเราก็ทำไปแล้ว นี่ฮะ ไอรีนอเวกนะฮะ อันนี้ไม่ใช่รหัสของผมนะเป็นรหัสของน้องสาวนะฮะ <laughs> เธอให้ผมอนุญาตเออเธออนุญาตให้ผมนะฮะเอามารีวิวนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ทำให้คุ้มค่าครับ มา passive นะครับเป็นการเพิ่ม damage กายภาพครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้แก่อัศวิน ทั้งทีม หรือก็คืออัศวินกายภาพทั้งหมดครับได้รับ damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแบบนี้ทีมคายก็สุดยอดนะ แล้วก็นะครับต่อไปเมื่อโดนโจมตีนะฮะจะได้รับความเสียหายเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะของ damage เท่านั้นนะครับ <laughs> สุดยอดใช่ไหมล่ะ อ่า ต่อมาครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับคือเมื่อตายจะคืนชีพโดย เอช พี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่ง น่าจะอืมพรุ่งนี้ผมน่าจะอัดคลิปนะฮะสองคลิปพร้อมกันเลยนะฮะ ก็คือลงดันของไอรีนนะฮะโหมดยากแล้วก็ อืมอะไรอะ gameplay ของนางนะอาจจะนะ อาจจะแค่อาจจะนะครับ <laughs> เพราะว่า channel นี้เป็น channel อินดี้ครับจะลงอะไรก็ลงฮะจะทำอะไรก็ทำนะฮะ ไม่ว่ากันเนาะ อ่า แล้วก็ skill ล่างครับเป็นการโจมตีสามเป้าหมายครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีผลทะลุ buff นะแล้วก็เร่ง turn ของศัตรูสาม turn <laughs> เดี๋ยวจะได้รู้นะครับใน gameplay ที่ผมจะทำนะฮะ แน่นอนนะครับว่าได้รู้กันแน่ๆครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ เพราะว่า gameplay ที่ผมทำให้น้องเออทำให้ใน arena น้องสาวผมนั้นคือเป็นการไต่ arena ครับตั้งแต่ rank นะฮะหนึ่งพันเก้าเอหนึ่งพันเก้าร้อยกว่าๆนะครับไปจนถึง rank สองพันครับคือเล่นประมาณสามรอบนี่แหละ อ่า โหระบายเอ <laughs> รายละเอียดยิบเลยนะฮะที่ผมรู้ก็เพราะว่าผมอัดคลิปนั้นก่อน <laughs> ที่จะอัดคลิปนี้แล้วค่อยลงพรุ่งนี้นะฮะ ต่อไปครับ skill บนครับเป็นการโจมตีห้าเป้าหมายครับหมูพามเยอะโคตรๆอ่ะ เราเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหม โจมตีห้าเป้าหมายครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ อะไรนะ มีโอกาสทำให้ฝ่ายติดสถานะช็อตสอง turn อ่า แล้วก็ ultimate ครับ เป็นการโจมตี ห้า เป้าหมายครับ สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ แล้วทำอะไรวะ เดี๋ยวไปนึงนะ คิดก่อน อืมเขาเออคิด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  อืม ช่างเถอะครับ <laughs> แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมไม่รู้นะฮะ แล้วก็มีทำมีโอกาสทำให้ฝ่ายนะครับ ติดไฟไหม้แล้วก็ช็อตนานสอง turn อ่า มาดูที่ Animation Skill กันเลยดีกว่านะฮะ โจมตีปกติครับ เหมือนเดิมนะฮะ Critical ครับเป็นการแทงหอกสองครั้งนะฮะ เจ็บหนักไหมปุกกิ ไม่ครับปุกกิบอกว่า เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้เอง skill บนครับไอ้ skill ล่างครับ
전장의 이슬로
นี่เป็นการผนึกกำลังนะฮะของไอรีนแล้วก็ราเชลนะฮะ
천벌이여, 적을 꿰뚫어라!
มาครับ ต่อไปเป็น ultimate นะฮะ
불멸의 의지를
คือแบบแรงไม่แรงไม่รู้ครับ ที่รู้คือแบบไฟเผาโคตรแรงฮะ ง่ายๆครับ สองเท่าครับ สองเท่าของ นี่ครับ สองเท่าของ damage ไอรีนนะฮะ ซึ่งผมมีไอ damage อยู่ที่สองพันครับ <laughs> ตีอีวานนี่สี่พันกว่าๆเลยครับ ผมลองดูแล้วนะ แบบต่อให้เป็นทีมถึกอ่ะ เออ ต่อให้แบบเล่นไอรีนในทีมถึกอะครับ คิดดูนะ อันนี้นะครับ ผมจะเปิด part arena ให้ผม เอ๊ะ part arena ของน้องสาวผมให้ดูเลย เออ อันเนี้ยคือ arena rank สองพันนะเพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้นี้ แล้วก็อันนี้เป็นทีมของน้องสาวจากเดิมนะครับ คือตรงนี้จะเป็นสไปซ์นะฮะ แต่ว่าเราแทนด้วยไอรีนนะฮะ แล้วก็มีวาแดง มี
반드시
นาจานะฮะ มีเอสปาด้าครับ อันนี้คือเอาไว้เวลาเจอทีมเวทนะฮะ จะได้ลด damage เวทด้วยนะฮะ อันนี้ก็เพิ่มถึกครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เพิ่มถึกเหมือนกันนะ ก็คือเอาสองตัวครับ มาเน้นเพิ่มถึกครับ แล้วก็มีน้องลีน่านะฮะ คอยฮิวให้แผงหลังนะฮะ เชื่อ สุดยอดใช่ไหมล่ะครับ น้องสาวผมคิดเองเลยนะเนี่ย เออ แล้วก็นะครับมี ไปครับ นี่สัตว์เลี้ยงของสไปซ์นะฮะ เอามาไว้กันสถานะด้วยนะ เออ จริงๆแล้วจะใช้เป็นลูก็ได้นะครับ แต่ว่าผมใช้เป็นไปนะ เพราะว่าไปมีห้าดาว ซึ่ง passive ครับ ทีมถึกเลยฮะ passive แบบถึกๆครับ หน้าสองครับ ขึ้นสองพันได้ อันนี้คือน้องสาวผมเพิ่งขึ้นเล่นมาแค่เดือนเดียว เชื่อไหม เชื่อไหมล่ะ อ่านะครับวันยังไงวันนี้นะครับ ผมก็ต้องลาขอตัวลาไปก่อนนะครับ จะตัดต่อส่วนที่ไม่จำเป็นออกแล้วกันนะฮะ bye bye ครับนะฮะแล้วก็ gameplay นะครับรอติดตามพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวผมจะเอาลงพรุ่งนี้แหละ แล้วก็จะลงดันของไอรีนนะฮะโหมดยากด้วยนะฮะ รอดูกันได้เลยนะฮะ วันนี้ผม Mor CH Channel นะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ bye bye ครับ